นี้สุกี้ทุกคน ไม่ได้กินข้าวกินแต่สุกี้นี่ อืม ถามจริง สามหมื่นกับหนึ่งพัน
ที่เขาสนใจ
ให้เลือกคุณเอาอะไร คุณจะเอาอะไรหนึ่งพันกับ สามหมื่นอะ สบู่อะไรครับพี่ สบู่อะน้องสบู่พี่เหรอสบู่ เป็นสบู่ระเบิดที่ใครน้องสบู่เปิดผิวน้องดูผิวพี่ดังน้องดูมือตะ ทุกคนเห็นเห็นมือไหมนี่ทุกคนเห็นมือไหมอืม เอาสวัสดีโบไหนนั่งด้วยน้องโตริส วันนี้ทุกคนฟังอันนี้ ใครที่ไม่แก้ไปไหนหนังก่อนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสตนจะมีตนน่าจะเป็นผู้โชคดีคนกันนะ ผมทำโปรผมทำ ทำสิ่งดีๆให้อ่ะ คือเรามาแลกกันนะ อืมสบู่ สบู่ก้อนเท่าไหร่กระตุกขายเป็นโลค่ะพี่ อืม อืม พูดปิ๊บเดียวขึ้นละเมิดเลย
พูดอะไรอ่ะ
กูแล้วนะ
อ๋อคือไม่ได้ตั้งแต่หมู่ใช่ไหม
มันมันไม่ได้เกี่ยวกันนะเพราะเราไม่ได้เปิดตะกร้า
อ๋อจริง
แย่เลยสิ่ง พูดไม่ได้แล้ว
ไม่เกี่ยวไหมอ่ะพูดอะไรอ่ะ
แจ็ค
อืมน่าจะ
อร่อยคุณพี่
ไม่ให้เขามานั่งให้กินเลยนะ
อืม
ก็เหนื่อยเลย
อืม
ในเฟซปิ้นส่งเคอรี่ก่อนเหรอ พรุ่งนี้
ได้ได้
ที่รับออเดอร์ไว้แล้ว
อืม นี่เหนื่อยอย่าไม่รู้เลยว่าพวกต้นเหนื่อยหมาเคยไหม อืม
ซื้อค่ะ
อืม
ซื้อครับชุดสองร้อยบาทครับ
กินน่าอร่อยหมาขอบคุณหัวใจมากขอบคุณหัวใจมาก ลูกค้าบอกอยากได้สบู่
สบู่นี่ไม่เคยเป้มลืมเดี๋ยวในไทยออเดอร์ไว้ตรงนะ
ผมบอกตรงเลยทุกคนสบู่ ลูกค้าแบบสั่งกันแบบว่าตกใจหมดอ่ะ อืม แล้วบางคนก็บอกว่าเออมันจะดีจริงเหรอดีจริงเหรอยืมไม่ดีไปดูรีวิวอ่ะ อืม
โอ้ย
ผมไม่เน้นอะไรหรอกผมเน้นขายถูก อืมแล้วก็เน้นลูกค้าถูกใจเห็นไหมเนี่ยอืม อืม เน้นลูกค้าถูกใจเท่านั้นแหละ ทุกคน วันนี้นะผมจะเปิดตัวสินค้าตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นแบรนด์ผมเลย
ลูกค้าสนใจเซ็ตไหนได้เลย
อืม เป็นแบรนด์ผมเลย ทุกคนพิมพ์คำว่า พี เค พิมพ์ภาษาไทยให้ผมหน่อย พี เค ที ไว้ฮะ อืม
ลูกค้าสนใจเซ็ตไหนได้เลย
ก็พิมพ์คำว่า พี เค ที ไว้ดิพี่ แล้วหลายคนถามว่ากาโตะ ทำไมถึงขาว ผมมีเซรั่มตัวมาแล้วนะวันนี้ อืม มาแล้ว เป็นกล้องตัวเองเลยครับ ทุกคน เคยใฝ่ฝันมากกับการที่อยากทำอะไรแบบนี้เป็นของตัวเองแต่ว่า หนึ่งถ้าของไม่ดี จบ ขายไม่ได้ ของผมมีเลข มีจดแจ้งเรียบร้อยแล้วก็ มีชื่อของของผมเองนะ พารวยพันล้านอืม เพราะฉะนั้น บางคนบอกว่า ไอ้กาโตะมันก็คืออดีตพระคนหนึ่ง ที่ออกมาแล้วก็ไม่มีงานทำ ออกมาแล้วก็ กูจะเหยียบให้จมดิน คำพูดเนี้ย มันยังก้องอยู่ในหูตลอด ผมผมเริ่มขายของมาตั้งแต่ครั้งแรกทุกคนฟังให้ดีนะ ผมสึกออกมา ผมสึกออกมา
ลูกค้าสบู่ปูนหินปลายทาง
แล้ว ขายขนมทองม้วนจำได้ไหม ทุกคนจำได้ไหมผมขายขนมทองม้วนจำได้ไหม
ปลายทางค่ะ
ผมมองมาหนังเลยวันนี้ผมบอกเลยนะ ผมมีของตอบแทนให้ท่านด้วย แล้วก็ตามที่ผมบอกไป ของตอบแทนผมนั่นเหรอเป็นอะไร ขออนุญาตแป๊บหนึ่งพี่
ลูกค้า
แป๊บเดียว
มีมาให้ดู
จะให้พี่ดูอะไร คือผมพูดมากไม่ได้ มันมี มันมีไอ้นั้นอยู่ ทานเยอะไม่อ้วนมีตัวช่วยมีอยู่แล้วครับแป๊บหนึ่งแต่ว่า โอเค ทุกคนฟังผมนะ ผมถามคำเดียว
พิมพ์ชื่อที่อยู่
ถามคำเดียวทั้งห
สินค้ามาได้เลย
กอกรอยว่าคน ผีคนที่มานั่งไล่อยู่ตรงเนี้ยคือกาโตะ ที่นั่งไล่อยู่ตรงเนี้ยคือกาโตะ คนรู้จักไหมรู้จัก
จัดส่งสินค้ามาได้เลย
ถามว่ากาโตะคือพ่อค้าไหมก็ไม่ใช่ แล้วกาโตะทำไมถึงขายของได้ผมกล้าตอบเลยว่าผมลอง ผมลองมาก่อน ทุกคนดูแขนผม ทุกคนเห็นสองสีไหม เห็นไหม อืม ข้างนี้คือไม่ได้ลงสบู่ ใช้สบู่ทั่วไป แต่เนี่ยคือใช้สบู่ พี เค ที วาย ของกาโตะ ทุกคน ระเบิดขี้ไข่ ทีเนี้ยเล่นกันไงนะ ผมลองสบู่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมมาค่ายสบู่สุดท้ายสบู่ผมปัง ตอนนี้คือ อยู่เฉยๆไม่ต้องไลฟ์ก็ลูกค้าไปซื้อสบู่หลังบ้านอะลูกค้าไปซื้อสบู่ แต่ผมอะที่แบบเนี้ย เนี่ยที่เป็นแบบเนี้ย
ลูกค้ารับเซ็ตไหน
มันใช้เซรั่มพี่ ผมใช้ alpha arbutin body serum ตัวนี้ผมใช้เวลาในการ ทำทุกอย่างผลิตทุกอย่างและก็วางแผนทุกอย่างคือสามเดือนกับ สิบกว่าวัน เออ นี่นะ
ลูกค้าสนใจ
ต้องดูนะผมไม่ใช่ดูดขี้ฟันผมกินข้าวอยู่คุณพี่พี่เขาบอกว่าทำไมต้องดูดขี้ฟันอ่าจริงๆไม่ได้ดูดขี้ควันนะพี่ อืม ผมกินกินข้าวอยู่แล้วก็เนี่ยนั่งพูดไปด้วย ขอโทษด้วยนะ ถ้ามันกัดหูแล้ว